Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับ หลายๆท่านนะครับที่กำลังประสบกับปัญหาของโควิด -19 และก็ต้องกักตัวอยู่ที่บริเวณในบ้านของตัวท่านเองนะฮะทำให้หลายคนนะครับผมรู้สึกว่าการที่เราอยู่ไปเรื่อยๆ แล้วก็เล่นเกมเดิมๆไปเนี่ยมันน่าเบื่อ หรือว่าบางทีอาจจะต้องการหาเกมที่จะมาฆ่าเวลาให้เรา แต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนี้นะครับเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยก็ยังไม่เปิดบริการสักทีหนึ่งแม้กระทั่งเปิด beta ก็ยังไม่เปิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมเลยมีไอเดียขึ้นมาว่าอยากให้ทุกท่านครับลองเปิดใจให้เกม MOBA เกมอื่นที่อยู่ในตลาดกันบ้างนะครับผมยังไงวันนี้ครับผมจะนำข้อมูลเกี่ยวกับ 5 เกม MOBA ที่ควรเล่นรอ LOL Mobile ครับก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนเลยว่า list นี้นะครับผมเป็น list ที่ผมเองนะครับเป็นคนจัดขึ้นมาเอง แล้วก็ทดลองเล่นเกมหลาย ๆ เกมที่เป็นระบบ MOBA ทั้งหมดนะครับแล้วผมก็เลือก 5 เกมที่ผมรู้สึกว่าถูกใจผมที่สุดแล้วก็คนไทยเล่นได้ง่ายมากที่สุดนะครับผมก็คือเป็นที่นิยมแล้วก็ระบบค่อนข้างโอเคนะครับผมเลยเลือกตำแหน่งมาเรียงตามระดับความชอบ 5 4 3 2 1 เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าอันดับ 5 ถึงอันดับ 1 มีอะไรกันบ้างนะครับผม let's go man อันดับ 5 นะครับนั่นก็คือเกม Vainglory นะครับตัวเกม Vainglory นะครับอยู่กับระบบปฏิบัติการของตัว iOS มาก่อนนะครับซึ่งอยู่มานานแล้วมีอายุอานามนี่มานานพอสมควรเลยนะครับผมซึ่งกว่าจะมาถึง Android เนี่ยก็มาได้ค่อนข้างหลายปีอยู่เหมือนกัน แต่ว่าความสนุกของเกม Vainglory นะครับนั่นก็คือระบบ Old School ครับซึ่งผมชอบมากๆเลยเพราะว่าระบบของเกมนี้เนี่ยการที่เราจะซื้อของไม่ใช่หมายความว่าเราเดินไปแล้วได้เงินถึงแล้วเราซื้อของเหมือนเกมอื่นๆทั่วไปนะครับแต่ว่าเกม Vainglory เนี่ยเราจะต้องซื้อของโดยการเดินไปที่ร้านค้านะครับซึ่งมันเปรียบเสมือนระบบการซื้อของในเกมหลายๆเกมเช่น Dota League of Legends นะครับผมซึ่งมันให้ feel ที่อารมณ์เก่าๆมาก รวมถึง speed ของเกมนี้นะครับผมไม่ได้ไวค่อยๆเป็นค่อยๆไป เกิดการวางแผนเกิดการดัน creep เกิดการใช้กลยุทธ์ในการต่อสู้อย่างเต็มที่นะครับทำให้เกมเกมหนึ่งนะครับจะจบอยู่ที่ระยะเวลาประมาณ 20-30 นาทีเลยทีเดียว ซึ่งมันให้ feel กับการเล่นระดับคอมพิวเตอร์เลยนะครับผมโดยที่ระบบของเกมนี้ค่อนข้างที่จะสมดุลมากๆเลยนะครับมีการปรับ patch อยู่ตลอดเวลา ซึ่งเกมนี้นะครับมีระบบการเล่นที่ลื่นไหล มี frame rate สูง แล้วก็ภาพสวยมากๆเลยนะครับโดยใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถไปโหลดได้นะครับใน Android และ iOS ได้เลยนะครับและความดีงามของเกมนี้ทำให้ครองอันดับ 5 ไปเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 4 กันเลย อันดับ 4 นะครับนั่นก็คือเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมในใจของใครหลายๆ คนเลย เขาเรียกว่าเป็นเกมที่หลายคนเลือกที่จะเล่นนะครับ เพราะไม่อยากจะไปเล่นเกม ROV นั่นเองนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันมีดีมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่าเกม Mobile Legends Bang Bang เนี่ยคือเกมที่มีภาพกราฟิกที่สวยดูดี แล้วก็มีการปรับ patch อยู่ตลอดเวลา รวมถึงมีระบบอำนวยความสะดวกให้กับเราหลาย ๆ อย่างเลยนะครับผมอาทิเช่นนะครับ ระบบ replay ซึ่งเราสามารถดู replay ย้อนหลังได้เลย ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์มาก ๆ ในการศึกษาข้อมูลของตัวศัตรูเอง การออกไอเทมว่าทำไมบางทีมันตีเราแรงจังว่ามันออกของยังไงอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถไปดูย้อนหลังได้สไตล์การเล่นต่างๆ มีอธิบายการอัปเดต patch ต่างๆ ของตัว Official ในเกมได้เลย มีอีกระบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ผมชอบนะฮะ ก็คือเป็นระบบของการที่เอาตัวละคร เอ้ยไม่ใช่สิ การที่เอาผู้เล่นนะครับในแต่ละประเทศเนี่ยสมมุติว่าเราเป็นประเทศไทยเนาะเราเลือกตัวละครมาปุ๊บแล้วเราจะจับทีมคู่กับประเทศไทยเพื่อเราอีก 4 คนรวมกันเป็น 5 คนไปตีกับต่างประเทศอย่างเช่นเวียดนามอย่างนี้นะฮะซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นเหมือนประมาณว่าทำให้เราเนี่ยฮึกเหิมมากยิ่งขึ้นที่เราอยากจะเอาชนะนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ผมแบบรู้สึกใจขึ้นมากๆทุกครั้งที่มันได้เจอกับฝั่งตรงข้ามอย่างนี้นะ แล้วก็ข้างในจะมีระบบไกด์นะครับที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือ มันจะมีคลิปวิดีโอสอนการเล่นเลยนะครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปเปิดดูย้อนหลังใน YouTube ซึ่งบางทีเราดูไม่ทันหรือว่าอาจจะไม่ตรง patch นะครับแต่ว่าในนี้ก็จะมีให้เราดูได้อย่างชัดเจนเลย แล้วก็ที่สำคัญคือเกมนี้เนี่ยมีภารกิจให้ทำเยอะมากนะครับมีภารกิจซอยเยอะๆมากทำให้เงินเก็บง่ายๆขึ้น แล้วก็มีระบบการเล่นที่มากยิ่งขึ้น แล้วก็ตอนนี้นะครับผมมีอัปเดตตัว Magic Chess นะครับเป็นโหมดใหม่ ซึ่งเอาง่ายๆมันก็คือเกม Auto Chess เนี่ยแหละครับผม โดยใช้ตัวละครของ Mobile Legends ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเล่นตีป้อม Mobile Legends เบื่อๆ ก็สามารถเข้าไปเล่น Magic Chess ได้นะครับ รวมถึงระบบตัวเกมนะครับที่มีการปรับสมดุลอยู่ตลอดเวลา ภาพกราฟิกที่เหมือนการ์ตูนนะครับ เหมือนกับเกม League of Legends ทำให้คนหลายคนเนี่ยอาจจะชอบได้ไม่ยากเลย อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากเล่นเกมนี้ก็ไปดาวน์โหลดได้มีทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบของ iOS ครับผม เดี๋ยวเราไปดูว่าอันดับ 3 จะเป็นเกมไหนกันนะครับ อันดับที่ 3 นะครับ นั่นก็คือเกม Extraordinary Ones นะครับ ชื่อเกมอ่านยากมากเลย ผมต้องเปิด Google ฟังเลยนะว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ตอนแรกผมมองว่าเออก็น่ารักดี เพราะว่ามันเป็นเกมธีมแนวการ์ตูน ซึ่งผมก็เฉยๆนะครับ ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอผมรู้ว่ามันเป็นเกมที่มาจากการ์ตูนเรื่อง My Hero Academy นี่ผมนี่แทบจะโหลดแทบไม่ทันเลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นการ์ตูนที่ผมชอบดูมากๆที่ตอนนี้ซีซั่นนี้ผมดูซีซั่นล่าสุดละมันมากเลย เลยทำให้ผมเนี่ยกลายเป็นการติดพันเกมนี้ไปโดยปริยาย แต่ผมกลับรู้สึกว่าผมพลาดมากๆ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันมีดีมากกว่าการที่เป็นแค่เกมที่อยู่ในจักรวาลของ My Hero Academy ผมชอบหลายสิ่งหลายอย่างของเกมนี้มากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ตัวละคร เสียงพากย์หรือแม้กระทั่งเสียงเพลงในเกม ซึ่งผมบอกเลยว่ามันดีงามมากๆ ใครก็ตามนะครับที่เป็นแฟนอนิเมะไม่ควรจะพลาดเกมนี้โดยเด็ดขาด ไม่ว่าคุณจะชอบอนิเมะแนวไหนก็ตาม เพราะว่าเกมเกมนี้เนี่ยจะรวมสิ่งที่เขาเรียกว่าเกมญี่ปุ่นแบบ MOBA ที่ควรจะมีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ เสียงประกอบฉากต่างๆ มีกิมมิคแล้วก็ดีงามมากๆเลย การออกแบบดีไซน์ตัวละครนี่ผมชอบที่สุดเลยครับ เพราะว่าการที่เราดูอนิเมะมาแล้วเรารู้สึกว่าตัวเกมเราสามารถบังคับตัวละครแบบอย่างนั้นได้เนี่ยมันรู้สึกดีมากๆเลย มาถึงระบบในเกมนะครับ ระบบในเกมเนี่ยก็เป็นระบบในเกมที่เหมือนกับ MOBA ทั่วไป แต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง Objective ต่างๆนะครับ เช่นพวกป้อมเนี่ยก็จะเป็นตัวละครน่ารักน่ารัก หรือแม้กระทั่งบอสเนี่ยก็จะเป็นครูใหญ่ ฐานใหญ่นี่เป็นครูใหญ่สุดเลยนะครับ เราต้องไปตีครูมันก็ทำให้เรารู้สึกฮาดีเหมือนกัน มีระบบพุ่มไม้แต่ว่าจะกลายเป็นลูกโป่งแทนนะครับ ก็น่ารักไปอีกแบบ มี blue มี red แล้วก็ระบบของแฟนคลับนะครับ มันก็คือระบบ rune ที่จะนำแฟนคลับหรือว่านำ rune มาใส่เพื่อให้ตัวละครที่เราเล่นเก่งมากยิ่งขึ้น และเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับ คือการดีไซน์ตัวละครที่เคยบอกไป เพราะว่ามันทำให้เราดูตัวละครตัวใดตัวหนึ่งครั้งแรกเราจะรู้เลยว่าตัวละครนั้นน่ะจะเล่นหน้าที่หรือว่าเป็นตำแหน่งอะไร ตัวใหญ่แท้งมาเลย ตัวนักต่อสู้ก็จะแบบหัวร้อนมาอะไรแบบเนี้ยครับผมซึ่งในระบบของเกมนี้ก็จะมีหลายหน้าที่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นแท้งนักต่อสู้ assassin ตัวยิงไกล นักเวท แล้วก็ support สนับสนุนว่าไปนะครับ ซึ่งทุกหน้าที่มีความสำคัญนะครับผมแล้วก็เรื่องของ performance ตัวเกมนี้ไม่ต้องกลัวครับ มีระบบ High Frame Rate นะครับผมเล่นได้อย่างลื่นไหลแน่นอน และที่สำคัญที่สุดนะครับผมก็คือเกมนี้นะครับรองรับภาษาไทยและทำออกมาดีมากๆด้วย ไม่ได้เป็นการเอามาตัดแปะตัดแปะนะครับเป็นการแปลทีละประโยค ซึ่งมันสุดยอดมากๆ ส่วนใครนะครับที่ต้องการเข้าไปสัมผัสความมันของเกมนี้นะครับผมเข้าไปลิ้มรสการ์ตูนญี่ปุ่นสุดมันของเกมนี้นะครับก็เข้าไปโหลดกันได้นะครับทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลย แล้วก็อันดับต่อไปอันดับที่ 2 มาถึงอันดับ 2 นะครับผมเกมนี้มีชื่อว่า Heroes Evolved นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ผมเรียกได้ว่าชอบมากมากนะครับรองจากอันดับหนึ่งเลย เพราะว่าผมได้เพิ่งลองเล่นแค่ไม่กี่ตาครับ แต่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เกมมันดีมากๆเลยนะ เอาง่ายๆครับ ถ้าเกิดคุณอยากเล่น League of Legends Mobile คุณควรแตะเกมนี้ก่อน เพราะมันได้ feel เดียวกันมากๆ ไม่ว่าจะเป็น artwork ที่ใกล้เคียงกัน ระบบการเล่นที่คล้ายๆกัน รวมถึง skill บาง skill นี่โอ้โห พูดตรงๆว่าเหมือนมากๆ อย่างตอนนี้ที่คุณเห็นเนี่ย ผมเล่นเป็นตัวละครหนึ่งที่ถือหน้าไม้ ยิงศัตรูแล้วไปชนกำแพงได้ แล้วก็สามารถกลิ้งยิง ลูกศรออกไปได้เหมือนตัวอะไรครับ เหมือนเวนเลยใช่ไหม ถูกต้องครับผม แล้วก็ในเกมก็จะมีตัวละครแบบนี้แหละฮะที่คล้ายๆกับเกม League of Legends เนี่ยเหมือนกันหลายตัวมากๆเลย ก็อยากให้แนะนำว่าลองไปเล่นดู แต่ว่าจะมองแค่ว่ามันเป็นเหมือนเกมก๊อปหรือเปล่า คิดผิดเลยครับ เกมนี้มีระบบการเล่นที่ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ performance ของเกมที่ดี กราฟิกในเกมนี่สวยงามมากๆ แล้วก็ระบบ artwork ที่พูดตรงๆว่าเหมือนกับ League of Legends ถอดแบบออกมาเลย แล้วก็มีระบบอีกระบบหนึ่งที่หลายเกมเนี่ยมีนะฮะ แต่ว่าไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ผมชอบเกมนี้ที่แบบมันใส่มาให้ตั้งแต่แรกเลย ก็คือระบบ Fog of War หรือว่าเป็นระบบหมอกในเกมนั่นเอง ซึ่งทำให้ทุกครั้งที่เราเล่นนะครับ ถ้าเกิดเรามองไม่เห็นศัตรูเนี่ย เราก็ไม่สามารถยิงมันได้ ซึ่งแบบโอ้หลายเกมเนี่ยแค่มองไม่เห็นก็คือมองไม่เห็นเฉยๆใช่ไหมครับ แต่ว่าเกมนี้นี่มันระยะมันกระชั้นชิดมีความสูงมีความต่ำของพื้นอย่างชัดเจน การที่เราจะเดินขึ้นไปบนบันได เราก็ต้องเอาหน้าไปแนบก่อนนะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนขึ้นไปให้เราก่อนเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะตายสูงมากเลยนะครับ แต่ว่าเกมนี้ผมไม่เห็นพุ่มนะ ก็มันก็โอเคแหละ เพราะว่ามันเอาระบบของ Fog of War ตัวนี้มาใช้ ถ้าเกิดว่าเอามาทั้ง 2 ระบบเลย ผมว่ามันก็จะค่อนข้างยุ่งยากไปสักนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกมนี้มีระบบที่ผมชอบก็คือระบบวอร์ดนะครับ หรือว่าเป็นในเกมเขาเรียกว่า observe ก็คือเป็นการปักวอร์ดพื้นที่ทำให้เรารู้ว่าศัตรูตอนนี้อยู่ที่บริเวณไหน ซึ่งเกม MOBA แบบเดิมที่เราเคยเล่นมาใน PC มาตลอดมันก็ควรจะมีวอร์ดนะครับ แล้วก็เกมหลายเกมในมือถือเนี่ยก็ค่อนข้างจะตัดระบบพวกวอร์ดนี้ออกไป แต่ว่าเกมนี้ใส่เข้ามาซึ่งทำให้ผมรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมต้องการที่จะดื่มด่ำประสบการณ์ เอาง่ายๆว่าเหมือนเป็น LOL Mobile เลยแหละ ก็เข้ามาเล่นเกมนี้ก็ได้ครับ ผมอาจจะไม่ได้เหมือน 100% อาจจะไม่ได้ทำให้รู้สึกเหมือน LOL ขนาดนั้น ผมอาจจะอวยมากเกินไป แต่ผมอยากให้แนะนำให้อยากลองเล่นเกมนี้ดู เพราะว่าเกมนี้นี่สุดยอดจริงๆครับผม ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ เข้าไปโหลดได้มีทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลย พอมาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็ถามจริงๆว่ามีเกมอีกหลายเกมที่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำให้ผู้ชมได้เล่นดูนะครับผม เพราะว่าไม่ได้มีแต่เพียงแค่ 5 เกมนี้นะครับที่มีความสนุกเป็นของตัวเอง แต่ละเกมที่ผมไม่ได้พูดขึ้นมาเนี่ยก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับผม ซึ่งผมยกตัวอย่างเช่นเกม Onmyoji Arena เนี่ย อันนี้ก็เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วก็ภาพสวยระบบการเล่นดี เกม Hero Arena อันนี้ก็โอเคครับผม แล้วก็เล่นได้ค่อนข้างสนุกเลย แล้วก็มีความเป็น League of Legends ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ รวมถึงเกมที่เคยอยู่ใน PC มาก่อน อย่างเช่นเกม Paladin Strike อันนี้ก็สนุกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นเกมแนว FPS ผสม MOBA ที่มีระบบการเล่นที่แปลกใหม่ แล้วก็สนุกมากๆเลยครับผม ยังไงก็อย่าลืมไปลองกันนะครับผม เกมทุกเกมมีความสนุกของตัวมันเอง มีเอกลักษณ์ของตัวมันเอง ดังนั้นหาเกมที่ชอบที่สุดแล้วก็เล่นกับมันไปเรื่อยๆครับผม แต่มาถึงจุดนี้ครับยังไงก็ต้องพูดถึงอันดับหนึ่งนะครับผมและผู้ที่ครองชาร์ตอันดับหนึ่งเกมมือถือแนว MOBA ที่ผมแนะนำที่สุดนะครับ นั่นก็คือ แน่นอนครับว่าอันดับหนึ่งต้องเป็นเกมนี้เท่านั้นครับ Arena of Valor หรือว่า ROV ในประเทศไทยนั่นเอง เกมนี้นะครับขึ้นชื่อว่าเป็นเกมระดับจักรวาล ทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนเกิดขึ้นมาจากเกม ROV นะครับผม อันนี้ประชดเฉยๆนะ เกม ROV นะครับผมเป็นเกมที่ดังและฮอตและฮิตมากๆนะครับในประเทศไทยรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วย มีระบบการเล่นที่รวดเร็วและฉับไวถูกใจสไตล์เกมเมอร์นะครับ เหมือนแต่ก่อนที่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างเกม Dota มาเป็นเกม HoN นะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่ามันก็เป็น feel คล้ายๆกัน แต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนจากคอมพิวเตอร์ลงมาเป็นในมือถือนะครับ ซึ่งกิตติศักดิ์ของเกม ROV เราไม่จำเป็นต้องพูดถึงเลยครับ เรื่อง performance ก็ดี เรื่องของระบบการเล่นดี เรื่องของการอัปเดต patch ดี สิ่งเดียวที่ไม่ดีก็คือผู้เล่นครับ <laughs> หลายคนเนี่ยนับเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ไม่เล่นเกม ROV นะครับ เพราะสังคมในเกมค่อนข้างที่จะใช้ได้หลายคำมากเลยแต่ว่าผมขอใช้คำว่าเป็นสังคมเกมที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ต้องเป็นยกเว้นนะครับ สังคมเกมทุกเกมนะครับ มีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไปนะครับ ซึ่งผมก็ใช้วิธีแก้ก็คือการไต่ rank ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไป rank สูงก็โอกาสจะเจอการงงเงของเด็กต่างๆนะครับ ก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ผมยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้คนที่พยายามไต่ rank อยู่นะครับซึ่งตอนนี้ก็ จะปิดการไต่ rank อีกไม่กี่วันนี้แล้วขอให้ Conqueror ไวๆนะครับส่วนความดังของเกมนี้เกียรติศักดิ์อย่างที่ผมบอกไปครับ แข่งกันระดับเอเชียภูมิภาคแปซิฟิกต่างๆ มีผู้เล่นมากมายที่ดังมาจากเกมนี้สามารถพลิกชีวิตได้นะครับผมหรือว่าเป็นคนดังกันได้เลยทีเดียวอาทิเช่น คุณดอยเซอร์ คุณกิตงาย คุณกายหงิดนะครับผมและอีกมากมายเลยทีเดียวที่สามารถสร้างรายได้และสร้างอาชีพจากเกมเกมนี้เลยนะครับและเกมนี้ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นบ่อยที่สุดแล้วนะครับผมอันนี้คือ ID ผมนะครับชื่อผมถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นก็ add มาได้นะครับผมก็ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่เล่น support เป็นหลักนะครับก็ไม่แปลกใจนะครับที่ครองอันดับหนึ่งไปส่วนใครจะเล่นนะครับก็มีทั้งคู่ครับไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า iOS ก็สามารถโหลดได้ทั้งคู่เลย เป็นไงกันบ้างครับทุกคนครับ กับ 5 เกมที่ผมแนะนำให้เล่นระหว่างรอเกม League of Legends Mobile เพื่อนๆคนไหนนะครับผมชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะครับ เมื่อเวลาคลิปใหม่นะครับอัพขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ดูพร้อมกัน และเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากมีเกมไหนแนะนำว่าเฮ้ยอย่าลืมไปลองเล่นเกมนี้ดูนะเกมนี้สนุกดี หรือว่าพี่ผมว่าเกมนี้มันสนุกกว่านะ หรืออะไรยังไงก็ตามนะครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเราคุยกันนะครับผมยังไงผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วเรามาคุยเป็น community กันที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจผมนะครับ ด้วยการกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและผมจะทำคลิปดีๆ ออกมาเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยครับยังไงวันนี้ผมขอลาตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้าอ๋ออย่าลืมมีนะครับผมตอนนี้มีกิจกรรมแจกฟรีจอยเกม อย่าลืมเข้าไปเล่นกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ข้างบนนะ ขวามือกดได้เลย ไปแล้วบาย